ซึ่งวันนี้นะครับน้องฉัตรก็จะไป work from car นะครับกับทาง Isuzu UNT นะครับ
เห็นว่าเขามีแบบ test drive แบบว่า Delivery ด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
อุ้ยมีที่วางกาแฟนะเธอ
สิบสอง จุดครับที่วางแก้วน้ำ
อ่า
คนอะไรจะกินกาแฟหรือจะวางน้ำสิบสองจุด สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับก็พบกับน้องฉัตรนะครับหลายๆคนก็คงอยากรู้ใช่ไหมครับว่าการเป็นช่างแต่งหน้าของน้องฉัตรเนี่ยในหนึ่งวันทำอะไรกันบ้างนะครับวันนี้นะครับน้องฉัตรจะพาทุกคนเนี่ยไปพร้อมกันกับน้องฉัตรแล้วก็ทีมเลยนะครับเราจะได้ลองนะฮะฟังก์ชันของ Isuzu Mu-X นะครับซึ่งวันนี้นะครับน้องฉัตรก็จะไป Work from car นะครับกับทาง Isuzu UNT นะครับเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะได้ชื่อว่าเป็นศูนย์ Isuzu ที่ดูแลลูกค้าอย่างดีที่สุด และมีมาตรฐานที่สุด และวันนี้นะครับก็เหมือนเช่นเคยนะครับน้องฉัตรไม่ได้ไปคนเดียวแน่นอนนะครับวันนี้เรายังมีผู้จัดการของเราและพี่ต้อมผู้ช่วยของเราไปด้วยนะฮะอ่ะคุณอิม
อ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะเป็นยังไงนะฮะ
วันนี้ตื่นเต้นมาก ปกติจะต้องเป็นทั้งพลขับและผู้จัดการด้วยนะคะ วันนี้นะคะทาง Isuzu UNT นะคะส่งรถมาให้และพร้อมพร้อ่มพี่คนขับมาให้ด้วย
ครับ ใช ถูกต้องครับจะบอก
ฟังก์ชันคือรถมากฉันบอกเลย ด้านหลังนี้คือสามารถเปิดครัวตำส้มตำได้เลยนะ
ใช่ไหมครับซึ่งวันนี้ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปแล้วพี่อิมแต่ว่าพี่อิมไม่ต้องขับรถเองนะเรามี่พี่
นะ ใช อ่ะ
มาขับรถให้เรา
เดี๋ยวเราถูกค่ะเนี่ย
ฉันตื่นเต้นกับการที่แบบว่าฉันอยากรู้ว่าในรถมันมีอะไรบ้างอ่ะ
โอ้เยอะเยอะฉันไป survey มาแล้ว
ใช่ไหม
คือคือด้วยเราอะเคยขับ Isuzu Mu เซเว่น
อ่า อืม
มานานเป็นสิบป
แต่ว่าตอนนี้เราจะมาเปลี่ยนเป็น
ี
Isuzu Mu-X
อัปเดตหน่อยนะคะอัปเดตกันหน่อย
อ่ะไปอัปเดตกันดีกว่าครับไป
อ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะคะ
มันสวยมากเลยเนาะเธอ
รูปลักษณ์แบบใหม่
โอ้ข้างหน้าเขาเก๋นะเธอด้านหลังมันคนละเรื่องกับของเราเลยอ่ะ
ค่ะ
คืออันนี้เขามีความแบบดูตั้งแต่ไฟท้ายเขาอะ
ดีไซน์ล่ะ
ไฟท้ายเขาคือแบบดีไซน์สวยมากตูดมันแบบว่าค่อนข้างที่จะแบบว่ากลมกว่าคือมันสามารถแบบว่าน่าจะจุของได้เยอะกว่า
แล้วคือรุ่นที่เราใช้ปกติอ่ะก็คือเป็นแบบ manual แต่อันนี้จะเป็นแบบเปิดแบบ
ใช้มือเปิด
ใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะ
ยังไงคะอิมมี่
แป๊บหนึ่งเล็บยาวอ่า
อ่ะอ่ะ
สัมภาษณ์
อ่ะแล้วอันเก่าเราเป็นยังไงคะ
เก่าอย่างนี้ค่ะ
แมนนวลมือ
ขอบคุณใจอยู่ไหนคะ
<laughs>
อ่ะเราเปิดอันเก่าคืออย่างนี้ค่ะ
อ่าต้องเปิดเองนะคะเราควรจะต้องมีการอัปเดตแล้วล่ะอิมมี่เฮ้ยมันกว้างมาก
เด็ก อันเนี้ยวันไหนเราวิ่งงานเจ้าสาวแล้วรู้สึกว่าเจ้าสาวค่ะรถติดค่ะขับรถมาหน่อยตรงนี้ให้เจ้าสาวนั่งแล้วเราก็แต่งหน้าบนรถได้เลย
อ่า ก็นอน คือคุณผู้ชมนอกจากที่ความสวยของเขาภายนอกจะสวยแล้วอะคือเปิดออกมาจากด้านในอะคือเราจะรู้สึกว่ามันมีความหรูหรามากที่สำคัญเขามีไฟด้วยมีที่แขวนมีแบบทุกอย่าง
อ่ะ นี่เธอเหมือนตรงนี้ไม่จะอ่ะเธอลงมาลงมานิดนึง
ยังไงคะ
นี่มันสามารถเก็บของตรงนี้ได้ด้วยนะ
อ่ะ
นี่
ดีไปอีก
ฟังก์ชันตรงนี้นั่นเดี๋ยวเราเอาของขึ้นกันนะคะว่ามันจะบรรจุได้เยอะขนาดไหน
คุณนายมากเวอร์เอ้ยตายแล้ว
วิวัฒนาการค่ะ ไม่ต้องกล้ามขึ้นนะคะ วู้
สวัสดีครับ
อ่า
หุยสวยมากเลยอ่ะเธอภายในอ่ะเอ๊ะคุณพี่อันนี้อันนี้ปุ่มอะไรอ่ะครับเนี่ยตรงเนี้ย
เนาะ
ให้ให้ดึงใช่ไหม
โอ้
เวอร์มาก
หมุนเป็นโตเกียวเลย
เก๋อะสมัยก่อนนี่คือเราต้องแบบว่า
ต้องโยกต้องโยกเอา
ยกวิธี อ่ะคนข้างหลังออกมาค่ะเดี๋ยวจะต้องโยกอันนี้คือแค่ดึงปุ๊บม้วนเลย
แต่อันนี้ได้ม้วนเลยไม่ต้องใช้แรงไม่ต้องรอใคร
ขออีกรอบนึงได้ไหมสนุกจังเลยอ่ะเหมือนแบบว่าเราเล่นในนี้เลยอ่ะ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
สวัสดีครับพี่น
สวัสดีค่ะพี่นกค่
ก
สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านเลยนะครับ
ะ
วันนี้ก็ยินดีที่จะพาทุกท่านมารู้จักกับ All New Isuzu Mu-X เราเรียกพี่นพแล้วกัน
เรียกพี่ได้ไหมพี่เขาบอก
<laughs>
เริ่มแรกเลยค่ะเราจะไปกินกาแฟก่อนพวกเราชีวิตอยู่ได้ด้วยกาแฟ
และ กาแฟ
ฉันเย็นมากเลย
ถูก
คือเมื่อกี้ฉันจะอยู่ข้างนอกฉันร้อนมากฉันมาแป๊บเดียวคือรถก็เย็นเร็วมากเลยนะเซฟตี้
เราจะไม่เย็นได้ไงนี่มันปรับแอร์ขั้นสุดเลย
ตอนนี้ไม่ใช่แอร์แล้วนะเป็นนี่แล้วนะเครื่อง freeze นะ
อ่ะพี่ต้อมนี่เลยจ้ะที่จับสำหรับผู้สูงอายุพี่อิ่ม
อันนี้ก็คือสำหรับแบบว่า Oh my god
ไม่ใช
เอาไว้เต้นไง
่เขาเอาไว้เวลา
ออกกำลังกาย
ผู้ใหญ่แบบว่าเดินลงรถหรืออะไรอย่างงี
ใช่
้
แล้วก็สามารถแคนดูได้เลย
หรือบางคนเขาขึ้นรถไม่ไหวก็คือจะได้แบบโหน
อ่า
ปกติแล้วพี่อิ่มจะต้องเป็นคนขับแต่วันนี้เรามีพี่นพขับให้
เป็นคนขับเอง สบายมากเลย
พี่นพแล้วหนูอยากรู้อย่างหนึ่งอ่ะพวกเรื่องเครื่องยนต์ตัวเนี้ยฟังก์ชันมันดียังไง
เป็นยังไงบ้าง
จริงๆแล้วใน All New Isuzu Mu-X ของเราเนี่ยมีเครื่องยนต์ด้วยกันหมด สอง รุ่นให้เลือกก็คือรุ่นเครื่องยนต์ พันเก้าร้อย กับอีกตัวก็คือตัว สามพัน ซีซี
อ๋อเหรอแล้วพันเก้ามันใช้กับอะไรอ่ะสมมติโอกาสการใช้งานที่เราจะใช้อ่ะ
โอ้ตายแล้ว
เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนั่งไปเรื่อยๆก่อน แล้วถึงที่หมายแล้วเนี่ยลองมาทายกันว่ารถที่เรานั่งคันนี้เป็นเครื่องยนต์ชนิดไหนดีไหมครับแล้ว
แล้วถ้าเกิดตอบตอบถูกมีรางวัลหรือตอบผิดต้องโดนทำโทษปะคะ
ไม่มีเลยทั้งสิ้น
เออบางกลุ่มเนี่ยเอาไปใช้ต่างจังหวัดวิ่งทางยาวๆอย่างเดียวเลย ก็แนะนำให้ใช้เครื่อง สามพัน แต่ถ้าเครื่อง พันเก้าร้อย เนี่ยเขาเหมาะกับการที่วิ่งในกรุงเทพในเมือง
ที่แบบว่าไม่ได้ต้องการแบบว่าวิ่งยาวน
มันประหยัดน้ำมัน
วิ่งยาวมากนู่นนี่นั่น
านเพราะว่าในกรุงเทพคือวิ่งแล้วหยุดวิ่งแล้วหยุด
ใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์บนรถเยอะอย่างเงี้ยพันเก้าร้อยได้เพราะว่า
อ๋อ
จริงๆก็ตอบโจทย์กับหนูเหมือนกันนะเพราะว่าหนูว่าเป็นคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตบนรถค่อน
เขาประหยัด
บนรถ
ข้างเยอะมาก
บางทีแม้กระทั่งนอนเลยเนาะ
ใช่นอนบนรถ
นอนบนรถประจำเลย
เคยนั่งรถที่มันแบบว่าเพดานเตี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมฉันจะเป็นลมฉันต้องการยาหอมอะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ <laughs> มันที่ที่พูดได้เพราะว่าพวกเราอ่ะใช้อีซูมาก่อน
เชื่อไหมพี่น้องเคยมีคนถามหนูว่าทำไมน้องฉัตรทำไมไม่ซื้อพวกอัลพาสหรือเบนซ์หนูจะบอกว่าคืออันเนี้ยมันมันมันตอบโจทย์หนูกว่าตรงที่ว่าเราสามารถใส่ของได้เยอะ
เออ หรือแบบ วิ่งงานต่างจังหวัดได้เยอะ
เนาะ อยากให้ดูว่าเวลาเราไปทำงานงานหนึ่งเราจะใช้ของประมาณนี้จริงๆนะครับ
ประมาณนี้จริงอันนี้คือแบบไม่ได้แต่งเติมเลย
อันนี้คือไม่ได้แต่งเติมเพราะว่าเนี้ยคือมันจะมีพวกวิกผมมีเครื่องสำอางขนตาปลอมเครื่องประดับ
อุปกรณ์ผมอุปกรณ์หน้าไฟ
ใช่
นอกเหนือจากการใช้งานไลฟ์สไตล์ของเขาแล้วเนี่ยในเรื่องของการลุยเขาสามารถลุยน้ำได้
ค่ะ
แปดร้อยมิลลิเมตรเลย
อันนี้สามารถขับในแม่น้ำเจ้าพระยาได้ไหมคะเอาไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะอิ่มนี่อันนั้นเรือค่ะต้องเป็นเรือนะคะ
อ๋อโอเคนึกว่าเป็นแบบ
เรี เราขนของกันเต็มขนาดนี้ขับแบบสบายมากเลยไม่รู้สึกว่า
เออรถรถดูมันไม่รู้สึกหนัก
อืดหรือหนักหรือต้องออกตัวมากกว่าเดิม
จริง แค่อุปกรณ์แต่งหน้าเราก็ล่อเข้าไปจะห้าสิบโลแล้ว
ใช่ สะโพกแค่สะโพกพวกเราก็คนละห้าสิบโลแล้วนะ
ใช่อ้าวใช่เหรอ
นะขอบคุณนะคะ วันนี้มารถใหม่สวยไหมสวยใช่ไหมขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณนะคะอุ้ยมีที่วางกาแฟนะเธอเธอ
ค่ะ เธอจะบอกว่าที่นี่เขามีกี่จุดนะที่วางกาแฟ
สิบสองจุด
สิบสองจุดครับที่วางแก้วน้ำ
อ๋อ
คนอะไรจะกินกาแฟหรือจะวางน้ำสิบสองจุด
คือเวลาที่เราโดยสารไปไหนไปต่างจังหวัดกันไกลๆเนี่ยเจ็ดที่ทุกคนก็จะวางแก้วน้ำกันจะแย่งกันว่า
ใช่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 
ตรงไหนวางไหนตรงไหนวางไหนจะเป็นปัญหาแบบนี้เพราะฉะนั้น All New Mu-X เนี่ยตอบโจทย์เรื่องพวกนี้เลย
อันนี้หลายๆคนก็ถามว่าอันนี้เป็นร้านกาแฟที่น้องฉัตรทานจริงหรือเปล่าคือหนูเป็นคนที่ค่อนข้างแบบง่ายๆมากแต่บทจะเรื่องเยอะบางเรื่องก็เยอะนะฮะ
จริง อะไรก็ได้ที่สบายและเร็วและตอบโจทย์นางนางก็จะใช้อันนั้นมาตลอด
พี่อิ่มกาแฟมันกินไม่ได้
เอาแมสออกก่อนค่ะ
อ๋อเอาแม่เอาก่อนนะ
นะคะ อันนี้ก็จะเป็นด่านแรกที่เราจะต้องรับกาแฟก่อน
เธอ
อ่า
มีสายชาร์จไหมอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้รีบมาไว้นี่ไงเขาแต่เขามีที่ชาร์จเธอดูที่ชาร์จของเขานะคะมันมีทั้งหมดสองฟังก์ชันใช่ไหมคุณพี่ที่ชาร์จแบบ
อ่ะ เฮ้ยมันมีที่เสียบรูด้วยนะ
หัวเสียบแบบนี้เลยอ่ะ
เออยืมที่เสียบหน่อยความพิเศษของน้องฉัตรนั่นก็คือลืมชาร์จแบตสำรอง
อ๋อไม่ใช่ลืมค่ะ
พอเราจะชาร์จ
ไม่เคยค่ะ ไม่เคยชาร์จเลย
<laughs> เธอออกกล้องสร้างภาพนิดนึง
อ๋อโอเคน้องเขาลืมค่ะ
อ่ะแต่ว่าตอนนี้คือ
แต่ว่าตอนนี้คือคนละหัวค่ะอันนี้ของฉัน
เอา เอา
อย่ามายุ่งค่ะ
เอายืมที่ชาร์จหน่อยสิคะพี่ต้อม
อันนี้ค่ะ อ่ะ
ไม่ต้องแย่งกันแล้วค่ะมาเขามีหนึ่งต้องหลายรูค่ะตอนนี้
ไหลลูก
อันนี้มีทั้งหมดกี่รูคะในรถ
ตัว fast charge โทรศัพท์เนี่ยตรงบริเวณตรงกลางเนี่ยสองนะครับด้านหน้าตรงนี้ได้อีกหนึ่ง
อ๋อเป็นแบบ
นะครับมีเพิ่มอีก ด้านหลังหลังสุด
fast charge ด้วย
ใช่ครับด้านหลังนี่เหมือนกัน fast charge เหมือนกันถ้าเป็นแบบ ยู เอส บี นะครับแต่ถ้าเป็นแบบอะแดปเตอร์ธรรมดาเนี่ยจะมีเพิ่มอีกหนึ่งด้านนี้
ก็คือมีอะแดปเตอร์มียูเอส
ใช่ครับ
บี แบบ fast charge
อะแดปเตอร์ด้านหลังรถก็มีหนึ่งจุดครับสำหรับใส่ตู้เย็นเล็กๆก็ได้
มี ข้างหลังสามารถใส่ตู้เย็นได้อีก
ใช่ครับสมมติเรามีตู้เย็นเล็กๆใช้งาน
อ่ะสบายละ
อ๋อเป็นที่ที่เป็นตู้เย็นที่เวลาเขาจะ
ได้เลย ใช่ครับสำหรับในรถยนต์
เข้าโรงแรมเล็กๆใช่ไหม
ทำไมเธอรู้อ่ะทำไมเธอรู้เรื่องตู้เย็นในโรงแรมอ่ะอิมมี่
เคยไปพักค้างค้างแรมเวลาแบบบ้านไฟดับเขามีฟังก์ชันเกี่ยวกับหน้าจอการโทรเข้าโทรออกด้วยนะเผื่อเวลาเราอยากคุยกับลูกค้าเลยลูกค้าโดยตรงอ่ะพี่นพมันโยนเข้าได้เลยใช่ไหมคะมันเป็นยังไงนะคะ
อ่าในของในส่วนของฟังก์ชันโทรศัพท์นะครับจริงๆแล้วเขาพยายามจะทำให้เจ้าของรถเนี่ยเชื่อมต่อกับตัวรถให้มากที่สุดเท่าที่ทำได้
จะได้ไม่ต้องอันตรายถือโทรศัพท์แล้วก็ขับรถไป
ใช่
อ๋อ
ด้วย
เราใช้โฟนเราสามารถใช้การต่อแบบ Apple CarPlay ได้เลย
แอปอ่าเป็นคาเฟ่ใช่
มาตรฐานได้เลยเวลาเราจอดรถเนี่ยเราสามารถเรียกว่าสะท้อนภาพหน้าจอหากันโดยที่ไม่ต้องใช้สาย
คราวนี้เธออยู่กับผู้ชายเธอไม่สามารถใช้มุกว่าเธอกำลังขับรถได้แล้วนะเพราะว่าตอนนี้คือรถมันสามารถพูดคุยได้แล้ว
เราต้องพูดได้แล้วนี่เธอเขาบอกสามารถ control จากพวงมาลัยได้ด้วยใช่ไหมพี่นพคะ
ใช่ครับผมจะให้ดูครับว่าเขาสามารถขับให้เราได้ด้วยนะแต่ว่าเป็นโหมดในการช่วยขับขี่เรียกว่าฟังก์ชัน
อ๋อ
เอ ซี ซี Adaptive Cruise Control นะครับ with Stop and Go ผมจะทำการตั้งความเร็วนะผมล็อกก่อนนะครับตอนนี้ผมทำการล็อกแล้วแล้วผมยกเท้าออกเลยนะครับตอนนี้ผมไม่ขับแล้วผมเลิกตอนนี้รถผมเนี่ยกำลังจับกับคันหน้าแล้วนี่คันหน้าเบรกผมไม่ได้เบรกนะ
ค่ะ
ประคองแค่พวงมาลัย
คือระยะห่างเขาก็จะเป็นเซ็นเซอร์ที่บอก
สามารถตั้งได้ครับผมต้องการให้ห่างไกลแค่ไหนรูปรถก็จะไกลมาเนี่ยรถเราก็จะยืดไปแล้วครับเนี่ยตอนนี้จะเริ่มไกลแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
นี่นะครับเนี่ยผมกำลังเลยเนี่ยเหมาะสำหรับพี่อิมที่ต้องทำงานแล้วเราเหนื่อยๆเนี่ยเราเราเราประคองพวงมาลัยแต่ไม่ได้นอนนะ
ดีมากเลยอ่ะตายแล้ว อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่ายังไงเราต้องทำงาน
นอนไม่ได้นะคะที่รัก
ระบบความปลอดภัยอื่นๆเนี่ยมีเยอะมากมายนะ
ค่ะ
คันนี้เป็นถุงลมนิรภัยแบบม่านด้วยนะครับนอกเหนือจาก
ฮะ
อืม
คนขับ
ม่านหมาย
มันเป็น
คนนั่ง
ถึง
ยังไงคะม่าน
ปกติมันจะเป็นแบบ แอร์แบ็กใช่ปะ
ใช่ครับอันนี้เป็นแอร์แบ็กพวงมาลัยฝั่งคนขับด้านหนึ่งด้านสอง
ด้านอ่า
ตรงตรงบริเวณด้านนี้ครับจากบริเวณตรงเสาเนี้ย
นี่เหรอ
ไปถึงหลังรถนู่นเลยเวลาที่เกิดอุบัติเหตุจริงมันจะยิงมาเป็นม่านเลย
อ๋อ
บังลงมาสุดเลยถึงที่นั่งตอนสามนะครับ
ซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าใครอยากได้คำปรึกษาก็สามารถไปติดต่อ Isuzu UNT ได้ถูกไหมครับ
ใช่
ใช่ครับ
อืม
เห็นว่าเขามีแบบ test drive แบบว่า Delivery ด้วยนี่ใช่ไหม
ใช่ครับถ้าลูกค้าติดต่อเข้ามาเนี่ยครับจะไม่ว่าจะช่องทางอะไรก็แล้วแต่ทางออนไลน์ทางอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเราก็จะเอารถเนี่ยไปให้ลูกค้า
อ่า
test drive กันที่บ้านเลย
แล้วเขาจะรู้ได้ยังไงคะว่าลูกค้าเอาไปจะซื้อไม่ซื้อ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรเขาก็จะมีพนักงานไปดู
ขอแค่ลูกค้าได้ลอง
หรอถ้า Isuzu UNT เขาใจขนาดนี้เลยเหรอพี่
ถูกต้องครับถูกต้องครับขอบ
สมแล้วที่เขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นศูนย์ Isuzu ที่เออเขาเรียกว่าโชว์รูมที่ดูแลลูกค้าอย่างดีที่สุด
ดี จริงบริการยอดเยี่ยม
ถูกต้อง
ขอบพระคุณมากครับวันนี้
ประชุมวันนี้หัวข้อที่คุยก็คือเรื่องของธุรกิจหมดเลยแล้วก็
อ๋อ
ช่องทางการขายงบดุล
ซึ่งอันนี้คือข้อมูล
ใช่ใช่ใช่
อ่าแล้วก็ใครนะครับที่อยากรู้นะครับว่าเทคนิคการทาลิปของเราเนี่ยนะครับเราควรจะเลือกลิปสติกอย่างไรนะครับก่อนอื่นเลยเราจะมา swatch สีลิปสติกให้ดูก่อนนะครับเห็นไหมครับว่าลิปสีสวยมากเลยเทคนิคการทาเนี่ยให้เราทาที่นะครับเอาปลายแหลมๆเนี่ยใส่ไปที่ตรงบริเวณริมขอบปาก แล้วก็ลาก
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงที่ที่เราจะต้องไปประชุมกันแล้วนะคะเดี๋ยว
ครับผม
ยังไงขออนุญาตพาน้องฉัตรไปประชุมก่อนนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาค่ะบนรถนะคะ
Two thousand years later.
อ่ะพี่ต้อมฝากหน่อยเสร็จแล้
มาแล้วจ้า
ว และแล้วเราก็เสร็จไปอีกหนึ่งภารกิจ
เสร็จภารกิจแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะกลับกันนะคะ
พี่นพขอบคุณมากเลยนะครับวันนี้เลยนะครับ
ขอบคุณนะคะวันนี้อุตส่าห์แบบว่า
สนุกไหมสนุกมากผมก็สนุกมากในการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ของน้องฉัตร
สนุกมาก <laughs> แล้วสรุปว่ารถเนี่ย เครื่องเท่าไหร่
อ่าเรามาเฉลยเราค้างไว้
น้องฉัตรว่าเท่าไหร่
สามพัน
สามพัน
หนูว่าสามพันเพราะว่า
ครับคันนี้จริงๆแค่พันเก้าแค่นั้นเอง
อ
เฮ้ยื
ม
ไวอยู่นะว่าวูว่าวูว่าไปหมดเลย
เออแต่มันแบบว่ามันมันในนี้มากเลยเนอะดีมากเลยนะ
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
คะ อยากได้เลยอ่ะ
อยากได้
อยากได้
ใช
ใช่ไหม
อยากอ่ยากได้ใช่ไหมครับงั้นก็ต้องส่งมอบกันก่อนเลยครับ
อ่ะ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้อะไรคะ
ก็อันนี้เรามอบกุญแจไว้ให้เลยเอาไว้ใช้เลยเอาไว้ใช้ก่อนนะ
คุณพระ
<laughs> เราจะไปไว้ไหนดี
เราก็ไปขับสิครับ
<laughs> เราจะไปจำไหม
ใช่
<laughs> ไม่ใช่
แล้วไม่ได้เราต้องไปขับ
เอาไว้ใช้งาน
และถ้าเกิดใครนะคะที่อยากจะ test drive นะครับก็สามารถนะคะติดต่อไปที่เพจนะครับ Isuzu UNT Club ได้เลยนะครับตอนนี้เขาก็มีบริการ
นะคะค่ะ
Delivery นะครับสามารถนะคะนำรถนะครับไปส่งให้ test ได้ถึงที่บ้านเลยนะครับ
ใช่ แล้วถ้าบอกว่ารถเขาก็คือ ทำการฆ่าเชื้อทุกครั้งนะคะ
เรียบร้อยแล้วยังไงถ้าเกิดนึกถึงการซื้อรถนะครับ Isuzu ให้นึกถึงนะครับ Isuzu UNT ครับ